สบายดีลุงป้านะอา
กิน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  สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคนสบายดี เอามาพบพ้อกันใหม่นะพี่น้อง <laughs> มากินข้าวเช้านำกันเด้อป่าลุง สนางตำแจ่วเฮ็ดเพื่องแล้วก็ใส่ปลาทู แล้วก็ผัดอ่ะนะ ผัดหอยกับกี้ แล้วก็ปิ้งปลาทู ไม้มิ้วลวกอ่ะนะ ลวกลูกซุป
ฮอทดอกลูกชิ้น
อันดอกลูกชิ้น กินหรอ แมวกับวนๆแมวอะไรแมวกับจักมาแต่ไซมาอยู่นำ
อืม มึงมึงมึง
ทันได้เลี้ยง มันดื้อ
ก็เลยเอามาเลี้ยงแล้วใช่ปะ
อ้าว
อ๋อเอาให้เอาให้เอาให้แล้วนะให้ลงพอ น้องลงพอ อืม
เย็นมายะ
ฮะ ไปข้าไปกินอยู่หลุมไม้ย่านไปแล้ว หมาหน่อยกับสองโตสามโตตายตัวหนึ่งเหลือสองโต มันก็แมวมาอยู่เพิ่มอีก
เหลือสามตัว
ผัดหอยกับกี้
เอาจานให้
อ้าว ผมมาหลอกหาเก็บดักแด้อะ
นักแด้ออก
แมงตัวดวงออก นี่เอาบ่วงเอาบ้างไหนตั้งเอาบ้าง ใส่คอจ้า
แล้ว นั่นแม่สิจำ
ใบกะเพรา ใบบัวละพา
คือบ่เห็นใบกะเพรา
ใบบัวละพา ที่กันก็ใบกะเพราแหละ
บ่ควรบ่ควร ขึ้นมาอีกแล้ว
ฮ้อนอีหลีมื้อนี้
ฮ้อนแต่เช้าเนาะ
ฮ้อน
ฮ้อน
อืม
เอาให้เอาให้นะเอาให้นะ กินอยู่เทิงสิกินอะไรเนี่ย
จะได้ตื่มทานหนึ่งขาวอีก อุ่นแต่ขาวเย็นเมื่อเช้านะ หน่อยปลามาห่อนะ
มามา
ดื้ออีหลีแมวเลย
ปลาเรากลับมาแล้ว
เหนื่อยจะกินกินกับหลัง
ได้กินปลาทูแล้วเอาแล้วผม
ถ้าบ่แม่นถ้าบ่มีกินแล้วบ่ได้ บ่ค้น
อืม ไก่ก็บอกไก่นะ
อืม
เอาลงมาแล้วเนาะ
ทำให้มาเห็นไหม
อ่ะโลหลุมเลยมาเนี่ย ไปหลายไก่
อย่างนั้นเนาะ
อืม
ฝนก็บ่ตกทำดอกหมากลำไย ดอกลำไยดอกมะม่วง
กินไหนก็ได้กินแล้วถ้าฝนตกเนาะ
ปีกายยังบ่ได้กินนะมันเนาะ ปีกายดอกบ่ให้ร้าน
ฝนบ่ตก ก็เลยบ่ได้กิน
มันบ่เป็นหมาก
ดอก ดอกมันหล่นเลย
มากินนำกันเด้อลุงป้าน้าอา
น้องมิวเด้อเนาะ บ่เห็นคลิปด้วยแล้วน้องมิวจนลืมนะ
เอาน้ำก่อน
เอาจ่องมา จ่องมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอา ให้คนนั่งกันก่อน
อืม
เย็น
อืม
อืม เย็น
มัน เนาะ
อ่อนบ่
เฮ้ย
มีนอกมันพะแดดบ่มีห่ม มันบ่มีห่ม บ่อนนั่งถ่ายคลิปกันยาก กิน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 หรอก
อันนี้
อยากกินแต่น้ำอยากอิ่มแล้วมัน กินได้ไหมคะเนี่ย
อืม
อืม
เรากินแต่ผักสลัด กับผักสลัด เอาละ
กะหล่ำกับ
สลัด
กะเพรา
สลัด
ผัดกะเพรา
กับสลัด กับผัดบุ้งผักบุ้ง ตอนนี้เลยหมักกิน กับถั่วงอก กับไป
กินแล้ว
หนึ่ง
งั้นท้องนะ
กินน้ำแล้ว
กินเย็นหลายเด้อ อากาศแปรปรวนซ้ำ สามมื้อนี่ละฮ้อนเนี่ย
มื้ออื่นนะ
มื้ออื่นหนาว
มื้ออื่นนี่ขอยันหนาวมื้ออื่นนี่ จังไดก็พายุเข้าฝนตกแบบนี้แหละ ถ้ามันตกนะฝนนะ
อยากกินหมากลำไย
อากาศมันแปรปรวนเห็นให้คนเป็นไข้ มืดร้อนมืดหนาว มาปรับ อุณหภูมิในกระต้นกระโตทำบ่ทัน บัดหนาวแล้วก็หนาวบัดเดียว
ถ้าใส่เสื้อแขนยาวทันเลยค่ะ
คันเจ้าแข็งแรงก็บ่เป็นหยังคันเจ้าบ่แข็งแรงก็เป็นไข้ อันเจ้าก็ยังเป็นหวัดแล้ว กินเย็น
เรายังไม่ได้เป็นเลย
กินเย็นเจ้าก็อยากเป็นใช่บ่
เป็นแต่ตอนไหน
ใส่เสื้อของปสี่ปสามมันแบบ
เราหาบ่
เจ้าก็อยากเป็นใช่บ่ น่ะ
อืม
เขาบ่อยากเป็นได้ข่อย
เขาก็บ่อยากเป็น
อืม
ตอนนั้นขันขึ้นมาข้างนอกเลยฮะ ตอนนั้นเมื่อยปอบละมาจิ วันที่สิบแปด
วันที่แปดมันเกิดใช่ไหม
อืม
วันที่แปดมันเกิดใคร
บ่
ฮะ
บ่
เปิดประตู
ได้ วันที่สามวันเกิดเออู วันที่สามวันเกิดเออู แต่บ่ได้กินดอกเราเห็นอยู่โรงเรียน เขาได้กิน ลุงนางเราเป็นคนไปส่งหรือปากวาง บางทีก็ไอแคลรี่ เขาได้กิน ก็เบิ่ง
เอาเนื้อนะ
นั่งดีเลย
แล้วไปก่อน
นี่มันไม่ลูกซุปเนี่ยอ่ะ
แม่
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของครัวสาวนางเด้อ เจอกันคลิปหน้าสบายดี บ๊ายบาย